สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ตาจะมาสาธิตวิธีการเพาะเมล็ดกระถินให้งอกไวในหนึ่งสัปดาห์นะคะ ให้มีรากออกมาไว อันนี้คือตัวอย่างที่ทำในรุ่นที่แล้วนะคะ อันนี้เขารากงอก อันนี้หกวันก็งอก แต่ว่าอันนี้ไม่ได้แช่น้ำแบบนี้ก่อน ถ้าแช่น้ำอุ่นจัดๆแบบนี้คืนนึง แล้วเราเอามาเพาะเนี่ย มันก็จะงอกไวภายในสามถึงสี่วันนะคะ แต่ถ้าเกิดจะถ้าเกิดว่า ให้รากงอกไววิธีการก็ง่ายๆค่ะ เมล็ดกระถินแก่ๆเนี่ย ปกติเขาจะงอกไวอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นอากาศร้อนๆที่เมืองไทยก็ฝังดินสักพักก็อาทิตย์อาทิตย์กว่าๆก็จะงอกนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดอยากจะให้มันงอกไวขึ้นเนี่ยวิธีการก็คือว่า สังเกตไหมคะ มันจะมีด้านด้านแหลม กับด้านที่เป็น ด้านป้าน นี่คือด้านก้นมัน รากจะงอกตรงนี้ค่ะ ก็เราเลือกเอาด้านใดด้านหนึ่งของเมล็ดนะคะ วิธีการก็คือตัด มุมปลายนิดนึง นะฮะ ก็คือตัดเปลือกมันออกมานิดนึง นะคะ พอตัดเปลือกแล้วมันก็จะออกเป็นหน้าตาอย่างนี้แล้วรากก็จะแทงมาเหมือนตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะรากงอกไป อันนี้คือรากเขางอกมาจากด้านที่ตัดตัดไปเห็นไหมคะ ด้านนี้ นะคะก็คือด้านนี้ที่ตัดไปเนี่ยเราก็จะงอกออกมาแทงมาไว อันนี้ก็หกวันที่บอกนะคะ แต่แล้วเราก็เอาไป ลงดินได้เลยนะคะ วิธีการแค่นี้เองไม่ยากนะคะ ค่ะ จากนั้นวิธีการต่อไปนะคะ ก็คือการที่เรานำมา เร่งให้รากงอกด้วยการเพาะในกล่องพลาสติกใส หรือว่าอาจจะเป็นภาชนะที่มีฝาปิด หรือว่ามีถุงซิปล็อกนะคะก็ได้นะคะ แล้วก็มีรองด้วยกระดาษทิชชู่ที่ชุ่มน้ำนะคะ แล้วก็ เราก็ทำการปิดฝานะคะให้สนิท แล้วก็ ตั้ง ที่มีแสงแดดตอนเช้าอุ่นๆ หรือในอุณหภูมิที่อุ่นๆ ถ้าสมมติใครไม่มีแสงแดดก็ให้เปิดฮีตเตอร์อยู่ก็วางตรงใกล้ๆกับฮีตเตอร์ที่มีลมฮีตเตอร์ออกค่ะ มันก็จะอุ่นแล้วจะมีไอ้น้ำเกาะเห็นไหมคะข้างในหยด พอมีไอ้น้ำหยดเนี่ยมันก็ทำให้ข้างในชุ่มชื้นตลอดเวลาก็คล้ายๆเป็น mini greenhouse นะคะ อันนี้ที่ต่ายเพาะหลายๆอย่างเลยนะคะ มีเพาะกระถินเพาะ ข่านี่เริ่มเขียวนะคะข่าเนี่ย ส่วนนี้มะระมันจะงอกเปล่าเพราะว่าเม็ดสดแล้วก็ มะละกอก็เม็ดสดแต่ข้าวนี่งอกแหละอันนี้ได้มาจากถุงข้าวสาร เลยลองดูก็รากงอกแหละ ทีนี้ค่ะวิธีการมันจะเป็นแบบ ทำให้กระตุ้นให้รากงอกไว แต่ว่าถ้าเกิดใครวางที่มีแดดนี่ต้องระวังอย่าให้ไปเจอแดดจัดมากนะเพราะว่าถ้าเจอแดดจัดมากมันอาจจะอบไปนะคะ เนี่ยค่ะ ต่ายจะตั้งไว้ตรงริม หน้าต่างห้องน้ำนะคะ ตรงนี้จะเจอแดดตอนช่วงเช้า แล้วก็มันจะแค่อุ่นๆ ยังไงก็อย่าลืมดูอุณหภูมิภายในกล่องนะคะ อย่าให้มันอบจัดร้อนไป เพราะว่าถ้ามันร้อนจัดไปเนี่ยจะกลายเป็นอบแทนนะคะ พออบแล้วก็เมล็ดมันก็จะถูกเหมือนถูกนึ่งนะคะ ก็จะเสียไป ค่ะ แล้วต่ายก็จะเอาตัวที่มันรากงอกแล้วเนี่ยมันลงดินนะคะ ดินก็คือพวกดินท็อปซอยหรือดินเพาะโดยเฉพาะนะคะ ถ้าอย่างที่อเมริกาก็จะเป็นของดินเพาะเช่นของของยี่ห้อจิฟฟี่นะคะ มันชื่อว่า เอ่อ Seed Starting นะคะ หรือว่า Seed Starter Mix นะคะ เนี่ยก็ฝังดินไป อันนี้คือตัวที่งอกเริ่มงอกชุดก่อนนะคะ ชุดแรกๆเริ่มเขียวละ เห็นไหมคะ แล้วเราก็ปิดฝานะคะ อันนี้คือต่ายเป็นกล่องซิปล็อกใสๆหน่อย มันก็จะมีเป็นไอน้ำเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เพาะเม็ดผักไว้หลายอย่างนะคะ เนี่ยจะเป็นไอน้ำ เพราะช่วงนี้อากาศตอนคืนยังเย็นอยู่ นี่แต่ก็เพาะไว้หลายอย่างนะคะ มี พริก มี พวกมะเขืออะไรนะคะ อันนี้ก็ชำกิ่งพริกไว้ แล้วก็มีต้น ชำกิ่งพริก อันนี้ก็มีต้น แอปเปิลเขียว มีส้มนะ อันนี้ก็ชำกิ่งมะกรูดไว้ นี่เป็นช่วงเย็นแล้วค่ะ นี่ค่ะ ปิดฝาไว้ เดี๋ยวก็ พอมันต้นใหญ่ๆ แล้วก็เอาไปลงดินกระถางใหญ่ขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นกระถินที่ต่ายได้เม็ดไปเพาะนะคะ อันนี้ก็ต้นอายุ สองปีกว่าแล้วค่ะ อันนี้ขนมาจากที่มิสซูรี ก็ปลูกในกระถางตลอดนะคะ รดน้ำตอนหน้าหนาวก็ตอนที่มีหิมะตกที่โน่นแต่ก็ยกเข้าบ้าน รดน้ำอาทิตย์ละครั้งนะคะ กระถินนี่อย่าให้น้ำแฉะมากเดี๋ยวมันจะตายเอานะคะ เอาแค่ว่าให้มันชุ่มฉ่ำพอ แล้วก็ปล่อยดินแห้งบ้างนะคะ แต่ว่าพอ หน้าหน้าฝนเขาก็จะงามขึ้นเองค่ะ เพราะว่าฝนตก เนี่ยค่ะ อันนี้แต่ก็ใส่ น้ำปุ๋ย น้ำปุ๋ยคอก น้ำปุ๋ยหมัก แล้วก็นมผสมน้ำบ่อยๆหน่อย ก็จะงามนะคะ แต่ว่าที่เท็กซัสนี่ต่ายปล่อยอยู่ข้างนอกเลย เพราะว่ามันมีต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะบัง มีน้ำค้างแข็งลงก็ไม่เป็นไร เพราะก็มีตัวนี้บังมันก็ไม่เป็นไร คือกระถินเนี่ยเขาก็ทนความเย็นได้พอสมควร แต่ไม่ถึงกับติดลบนะคะ องศาเซลเซียสนะคะ ถ้าถ้าไม่ถึงกับติดลบนี่ก็อยู่ได้ค่ะ